ถ้ารู้เทคนิคเจ๋งๆ แนวนี้เก็บคะแนนโคตรง่ายเลยครับ เก็งโจทย์น่าออกคณิตประยุกต์1และ2นะครับ ข้อที่ 97 บทลำดับและอนุกรมเนาะอ่ะไปดูโจทย์กันหน่อยทุกคนครับอันนี้แนวจากข้อสอบคณิต 2 แต่คณิต 1 ก็สามารถออกได้เหมือนกันเนาะเขาบอกว่าถ้า a1 a2 a3 เนี่ยมันเป็นลำดับเลขาคณิตทุกคนครับ แล้วข้อใดต่อไปนี้ผิดน้องพี่ ทีนี้ทุกคนครับลำดับเลขาคณิตคือไงครับพจน์ที่ติดกันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนครับพี่ทวนให้ ถ้ามันเป็นลำดับเลขาคณิตเนี่ยสมมติพี่เป็น a1 ตัวต่อไป a2 ตัวต่อไป a3 แล้วกันเนาะถ้ามันเป็นลำดับเลขาคณิตจริงๆเนี่ยอยากรู้ตัวถัดไปครับเอาตัวแรกเอาตัวทางซ้ายคูณ r อยากรู้ตัวต่อไปเอาคูณ r โอเคปะขณะเดียวกันถ้าเกิดเราอยากย้อนกลับก็หาร r อยากย้อนกลับก็หาร r และที่สำคัญทุกคนครับ r ตรงนี้เกิดจากการที่เราเอาพจน์ทางขวา หารพจน์ทางซ้ายนั่นเอง ฉะนั้นวิธีการจะเช็คว่าเฮ้ยลำดับนั้นเป็นลำดับเลขาคณิตหรือเปล่ามีการเช็คอยู่2แบบ แบบแรกคือลองดูซิว่าตัวที่ติดกันเนี่ยทุกคนครับ มันเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเท่าที่เป็นคูณ r คูณ r ทุกคู่ไหม หรือเราสามารถหาจากพจน์ทางขวา หารพจน์ทางซ้ายคู่นี้อีกคู่หนึ่งเอาพจน์ทางขวา หารพจน์ทางซ้ายก็ได้แล้วเช็คซิว่ามันเท่ากันหรือเปล่าโอเคไหมครับตัวอย่างเช่น สมมุติว่าลำดับนี้เป็น 1 เป็น 2 แล้วก็เป็น 4 สมมุติเนาะอยากจะเช็คว่าลำดับนี้เป็นลำดับเลขาคณิตหรือเปล่า ให้เราลองเอาพจน์ทางขวามือครับ2หาร1ดูซิมันเท่ากับอีกคู่หนึ่งหรือเปล่าที่เอาพจน์ทางขวาหารพจน์ทางซ้ายอ่ะปรากฏว่ามันได้2เท่ากันเห็นไหมครับก็ถือว่าเป็นลำดับเลขาคณิต หรือน้องจะดูแบบนี้ก็ได้ครับ ตัวถัดไปคูณ r คูณ2ไหมอ่ะคูณ2ตัวต่อไปคูณ2ไหมใช่ว่ะงั้นก็ถือว่าเป็นลำดับเลขาคณิตแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมครับทีนี้ทุกคนครับย้อนกลับมาข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องดูจากช้อยเนี่ยหรือว่าดูจากโจทย์เนี่ยมันเป็นตัวแปรหมดเลย เทคนิคที่จะช่วยน้องทำได้เร็วก็คือลองสมมุติเป็นตัวเลขลองให้ได้คุ้นเคยโอเคไหมครับอย่างนี้ a1 a2 เนี่ย a3 เป็นลำดับเลขาคณิตใช่ไหมครับลำดับอะไรบ้างอะที่เป็นลำดับเลขาคณิตตัวอย่างเช่นพี่ให้ a1 เป็น 1 ให้ a2 เป็น 2 ให้ a3 เป็น 4 แล้วกัน มองแบบนี้ไปเลยฉะนั้นอย่างช้อยข้อแรกอะทุกคนครับข้อแรกเนี่ยทุกคนจ๋ามันเป็น 5a1 งั้น 5a1 ก็5คูณ1ตรงนี้ไปเลยก็เป็น5ถูกไหมครับช้อยข้อ 1 5a2 ก็เป็น5คูณ2ตรงนี้เป็น10 get ปะ แล้วก็เป็น 5a3 ก็5คูณ4เป็นเท่าไหร่ครับ20 get ปะพอแล้วเราก็เช็คหน่อยครับจาก5ไปเป็น10คูณ2ป่ะใช่จาก10ไปเป็น20คูณ2ป่ะใช่เฮ้ยแสดงว่าเป็นลำดับเลขาคณิตข้อ1ถูกแบบนี้โอเคป่ะ จะง่ายกว่าโอเคไหมครับมองเป็นตัวเลขไปเลยอย่างเช่นข้อที่2ต่อข้อที่2เนี่ยเป็น a1 กำลัง2 a2 กำลัง2แล้วก็ a3 กำลัง2ใช่ป่ะ a1 เรามองเป็น1แล้วไงก็เป็น1กำลัง2ได้1ถูกไหมครับ a2 มองเป็น2 2กำลัง2ได้4ถูกไหมแล้ว a3 มองเป็น4 4กำลัง2เป็น16 เก็ตป่ะพอแล้วดูสิครับจาก1ไปเป็น4คูณนะคูณ4จาก4ไปเป็น16คูณ4ไหมใช่นั่นหมายความว่า ช้อยข้อ 2 ก็เป็นลำดับเลขาคณิตเหมือนกันเนี่ยไล่เช็คแบบนี้ดูข้อ 3 ต่อข้อ 3 เป็น a1 อ่ะ a1 เรามองเป็น 1 ใช่ไหมครับตัวต่อไปเป็น a2 กำลัง 2 a2 เป็น 2 2กำลัง 2 ก็จะกลายเป็น 4 จริงปะอ่ะจริง ตัวต่อไปเป็น a3 กำลัง 3 ซึ่ง a3 เรามองเป็น 4 4กำลัง 3 เป็นเท่าไหร่พูดครับ64ทุกคนจ๋าแล้วดู4จาก 1 ไปเป็น4คูณ4จริงปะจาก4ไปเป็น16คูณ4ปะไม่ใช่แล้วแต่คูณเท่าไหร่แทนครับคูณ16แทนนั่นหมายความว่าข้อ3ผิดข้อ3ไม่ใช่ลำดับเลขาคณิตจบ แค่นี้เองเก็ตปะโทษครับอย่างข้อ4ไหนๆก็ไหนนะเฉลยให้ตอบไปเลยให้จบไปเลยข้อ4 a1 คูณ a2 1คูณ2เป็น2ป่ะอ่ะใช่ ต่อไป a2 คูณ a3 ก็2คูณ4เป็น8ป่ะใช่ ทุกคนครับแล้วตัวต่อไปทุกคนรู้ไหมว่าเป็นอะไรเรามองเป็นอะไรครับ1 2 4มองเป็น8เนาะถูกไหมครับเพราะเพิ่มขึ้นทีละ2เอาไปคูณ2ใช่ไหมครับงั้นถ้าจับ a3 คูณกับ a4 ก็จะกลายเป็น32ถูกไหมครับอ่ะตัวต่อไปเป็น32แล้วน้องดูนะจาก2ไปเป็น8คูณ4จาก8ไปเป็น32ก็คูณ4เห็นไหมครับมันก็ยังเป็นลำดับเลขาคณิตอยู่เก็ตปะอ่ะสุดท้ายไหนๆก็จะทำให้จบแล้วทำให้จบไปเลยอย่างข้อนี้ทุกคนครับ4เป็น a1 ส่วน a2 อ่ะ a1 เรามองอะไรครับเป็น1 a2 เป็น2เนาะก็มองเป็น1ส่วน2เก็ตปะ แล้วก็เป็นอะไรครับ a2 ส่วน a3 ก็2ส่วน4ก็1ส่วน2ป่ะอ่ะพี่เขียนเป็น2ส่วน4ก็ได้กันงงแล้วก็ a3 ส่วน a4 ทุกคนครับอย่างอันเนี้ย a3 เป็น4ตัวต่อไปเมื่อกี้พี่เขียนอะไรนะก็คือ8ใช่ไหมครับก็เป็น4ส่วน8อ่ะแล้วน้องดูสิ1ส่วน2ไม่เป็น2ส่วน4คูณเท่าไหร่ คูณ1ส่วน2จริงป่ะนี่ไง คูณ1ส่วน2จาก2ส่วน4ไปเป็น4ส่วน8ก็คูณ1ส่วน2ก็เป็นลำดับเลขาคณิตเหมือนกันจบโอเคไหมครับรู้เทคนิคนี้พยายามแปลงตัวแปรให้เป็นตัวเลขแล้วชีวิตเราจะง่ายขึ้นโอเคไหมครับถ้าในคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามวิดีโอแล้วกันนะครับแล้วเจอพี่ใหม่คลิปหน้าครับ